อ่ะสวัสดีน้องๆทุกคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่มิกครับผมก็วันนี้วันใหม่แล้วก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาครับน้องๆเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม <laughs> คืออะไร <coughs> ติดคออาเห็นตรงนี้ตั้งแต่ไกลเลยผมกระทะไดโนเสาร์โอ้ยตกใจไดโนเสาร์ติดคออ๋อไม่ใช่นะผมก็เป็นอ่าจริงๆพี่มิกเห็นมันออกมาสักพักหนึ่งแล้วแหละก็เป็นใครไม่รู้ออกแบบเป็นไดโนเสาร์กระป๋อมนะครับผมก็พี่มิกดูน่ารักดีวันนี้พี่มิกต้องจัดอ่ะอันไหนๆก็มาแล้วผมหนึ่งเมษาถึงสี่เมษาเอ้ยตัวทีนะ วันนี้วันที่หนึ่งแล้วเหรอ เอาจริงดิวันที่หนึ่งเมษาทุกคน อ่าเขาต้อนรับเข้าสู่เดือนใหม่ครับผมน้องๆทุกคน อ่าพี่มิกก็ต้องจัดอันนี้ไหม เจ้าเชื่อเรื่องไดโนเสาร์หรือบ่นี่มีคำถาม อ่ากระทะอันนี้เป็นกระทะไดโนเสาร์นะทุกคนแต่ มันมีชุดด้วยชุดกระป๋อมไดโนเสาร์อ่าเป็นคำนี้ไปก่อนนี่ไงคอลเลกชันครับผมก็อตจี สอง ดี เฮ้ยไม่เอา สาม ดี ไปเลยวะอ๋อ สอง ดี มันจะเป็นแบบรูปการ์ตูนทุกคนอ่าน่ารักนะ <laughs> น่ารักเอ้ย น่ารักขนาดนี้ต้องมีแล้วเบาะจัดไปเลยครับผมอ่ากิจกรรมเริ่มตั้งแต่หนึ่งเมษายนถึงเจ็ดเมษายนนี่ครับผมเดี๋ยววันหนึ่งพี่มิกก็ต้องจัดแล้วแหละวันนี้เพชรเยอะขนาดนี้ไม่จัดได้ยังไงอ่าเดี๋ยวพี่มิกขอเข้าไปดูเลยครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเฮ้ยเฮ้ยกดไม่ได้ what what คือ เฮ้ย แป๊บนึงนะ อันนี้คือ อันนี้โอวัลตินไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวอ่าพี่มีต้องการชุดก็อตจิไดโนเสาร์ทุกคน โอซามาหืมขนาดนี้ แป๊บนึงนะอยู่ตรงไหนเอ่ย ชุดก็อตจิไดโนเสาร์ต้องมาตรงนี้แน่เลยอะ แป๊บนึงนะชุดก็อตจิไดโนเสาร์ เฮ้ยเอาจริงดิ แป๊บนึงนะอยู่ไหนอะ อันนี้ไม่ใช่อะ อ้าวไม่ใช่อันนี้อันนี้ไม่ใช่อะแป๊บนึงพี่มิงหาชุดก็อตจิไดโนเสาร์กันทุกคน เฮ้ยมันไม่มีอันนี้มันชุดก็อตจิเก่าไม่ใช่ เอ้าแล้วชุดก็อตจิไดโนเสาร์อยู่ไหนเอ้ยนี่คืออะไรอะทุกคน ขนมปังไม้เบสบอลโอ้ยแจกฟรีโคตรเฟี้ยวเอ้ยย่า เอาจริงดิ เฮ้ยมาหนึ่งนะมันเป็นขนมปัง <laughs> เอาขนมปังฟาดหัวโอ้ยมันเป็นอะไรที่เท่มากเลยทุกคนอ่าต้องจัดแล้วแหละของฟรีกดรับไปอาใส่ดีครับผมของฟรีเขาให้มาขนาดนี้ไม่เป็นอะไรนะผมทำภารกิจสำเร็จเพื่อรับรางวัลโอ้ภารกิจยากเกิน ไม่ต้องทำหาอะไรเลยโอ้ login อย่างเดียวโอเคครับผมกิจกรรมนี้โคตรง่าย อ่าพี่มีต้องการชุดก็อตจิอ่ะแล้วมันอยู่ไหนอ่ะ เอาจริงดิ โอ้โห my god รอชุดก็อตจิแต่สุดท้ายก็อยู่ไหน อาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ร้านค้า ของซุปตา นี่ไงโอ้โหว่าแล้วเชียวผมกระทะไดโนเสาร์ อา top up มาพี่มีขอ ขอจัดอยู่ไหนวะ โอ้ my god แป๊บนึง เออว่าไปแล้วชุดก็อตจิพี่มิกอยู่ใส เอ้า แป๊บนึงนะ ตกลงยังไม่เข้าหรอกครับ แล้วที่พี่มิก เตรียมทำคลิปนี่คืออะไรครับผมเพชรพี่มิโก้มีแล้วพี่มิกจะเติมอีกเดี๋ยวเติมเตรียมตังไว้แล้วจะเอาชุดก็อตจิ อาจะมาโชว์จะมาโชว์สาวๆ อยู่ไหนอะชุดก็อตจิอะมันเป็นชุดก็อตจิไดโนเสาร์ทุกคน อ่ะแต่หลายคนน่าจะเห็นตัวอย่างไว้แล้วพี่มิคงไม่ต้องไปเกิดอะไรมากนะทุกคน <laughs> เออสุดท้ายยังไม่เข้านะครับผมน้องๆก็ พี่มิกจะพาไปดูตัวอย่างดีไหมอ่ะมันมีแต่อ่าช่อง gm อาร์ตโต อ่ะเขาเห็นเขารีวิวกันอยู่นะช่อง gm อาร์ตโต อ่ะเออ อ่ะพี่มิกคงไม่ต้องไปเกิดอะไรมากเพราะนึงตรงนี้ไม่มีใช่ไหมครับผมลัคกี้โรโยไม่มีให้สุ่มใช่ไหม ไม่มีทุกคนไม่มีอะไรเลยงานเข้าแล้วผมเดี๋ยวไงเดี๋ยวมาต่อ อี พี สองละกันนะผม อี พี แรกไปละกันผมชุดก็อตจิอ่า <laughs> ดูหน้าพี่มิไปก่อนละกันเหมือนก็อตจิอยู่เหมือนกันนะอื้อฮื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 อโอเคเดี๋ยวไปต่อ อี พี สองละกันนะครับผมน้องๆอ่าเตรียมรอแล้วเพชรพี่มิกเตรียมรอแล้วโหแหมอุตส่าห์เฝ้ารอแต่ยังไม่เข้านะครับผมชุดก็อตจิ อ่าสำหรับใครอยากได้ก็ดูหน้าปกคลิปพี่มิกไปก่อนละกันนะผมจริงๆพี่มิกก็อยากจะไปเปิดของ gm อาร์ตโต นะครับผมแต่ก็เดี๋ยวไปหาว่าไปขโมยภาพเข้ามาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวพี่มิกรอของของเข้าดีกว่า น่าจะพรุ่งนี้แหละน่าจะเข้านะครับทุกคนโอเคไม่มีอะไรมากครับผมเดี๋ยวไปต่อ อี พี สองแล้วกันนะบ๊ายบายจุ๊บไปเจอกันใหม่ อี พี สองโอเคจุ๊บ